สวัสดีครับผมแซมนะครับผมคลิปนี้จะมาแนะนำรถ 4 ประตูยกสูงนะครับเป็นปีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับจะแตกต่างกันในส่วนของ หลังคาแคลิบอยกับไม่มีหลังคาแคลิบอยนะครับจะเป็น3คันนะครับรถเดียวกันปีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับผม คันแรกเลยนะครับผมเป็น revo 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.8 ตัว G นะครับผมขับ 2 นะครับ ปี 18 นะครับผม อย่างคันนี้เลขไมล์ 63,000 นะครับแซมเปิดจำหน่ายราคาอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับผมนี่มาเริ่มจากกทคันนี้นะครับ873 อีก 2 คัน จะเป็นแบบรุ่นเดียวกันปีเดียวกันจะแตกต่างในส่วนของหลังคาเท่านั้นเองนะเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับแผ่นเพจสวยงามนะ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆนะครับผม ดูนิดนึง ไม่มีเขม่าไม่มีควันขึ้นนะ สวยงามครับคันนี้นะครับผม นี่หม้อน้ำเหมือนเดิมนะครับสติ๊กเกอร์หม้อน้ำเหมือนเดิมนะ อีกฝั่งหนึ่งก็สวยงามนะ ในส่วนของตัวปั๊มโตโยต้าก็ยังอยู่นะ ปั๊มลม เบรก ABS นะครับสวยงาม มา ดูด้านข้างหน่อยสวยงามนะ โอเค ขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน่อย มา นี่นะครับผม มาดูภายในกันนิดนึง นะครับผม เป็นเบาะหนังครับเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ Airbag 4 ลูกนะ 63,651 ที่ใช้ไปนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสพร้อมกล้องมองหลัง Air Auto นะครับผมมี Cruise Control Push Start นะครับ ไฟหน้าออโต้ กระจกมองข้างออโต้ทั้ง 4 บานนะครับผม มา ลองดูในส่วนของชัสซีหน่อย นะครับสวยงามเลยนะครับ คันนี้เป็นแบบหลังคาแคลิบอยทรงกระดองเต่านะครับผม นี่นะครับราคา 669,000 บาทนะครับตัว G นะครับผม มา คันแรกผ่านไปนะครับ จะเป็นคลิปรวมไปเลยนะครับผม อีก 2 คันจะเป็นแบบ ไม่มีแคลิบอยกับมีแคลิบอยเสมอเก๋งนะ มาเดี๋ยวแซมพาไปดูอีก 2 คัน ที่เหลือ นะครับผมเป็นรถเดียวกันปีเดียวกันนะครับราคาเท่ากันหมดนะ อ๋อ ผิดแถวผิดแถวครับ โอเคครับ แถวนี้ครับผมมาต่อเลย ถัดมาเป็นคันนี้นะครับผม เปิดฝากระโปรงให้ดูเช่นกันครับ คันนี้เป็นแบบมีหลังคาแคลรี่บอยนะครับ แต่ว่าทรงเสมอเก๋งแล้ว คันเมื่อกี้เป็นกระดองเต่านะครับผมเสมอเก๋ง นี่เสมอเก๋งนะ ปีเดียวกันรถเดียวกันครับ เครื่องยนต์ 2.8 เหมือนกัน ขับ 2 นะครับผม มาดูนี่ก่อนเลย ไม่มีควันนะ ไม่มีควันนะ ห้องเครื่องแห้งๆเหมือนกันนะ นี่แผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกน็อตฝากระโปรงนะ ดูด้านข้างไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะครับผม ดูกลมๆคมๆนะครับผม สติ๊กเกอร์สวยงามนะครับผม ดูฝากระโปรงเดิมๆนะ มา อย่างคันนี้เลขไมล์ 137,368 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับผม ภายในเหมือนกับคันเมื่อสักครู่นี้ครับ คันนี้เบาะสวยนะครับ ไม่มีปริมีย่นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม อย่างคันนี้เลขไมล์แสนขึ้นเนี่ยก็เปิดจำหน่ายราคา 659,000 นะครับผมดู สวยงามนะ ช่วงล่างแคสซีรู้สึกยางใหม่ด้วยคันนี้ ดูร่องเรื่องยังสวยงามอยู่นะครับ ยางปี 21 นะครับสำหรับคันนี้ยางปี 21 นี่นะครับผมตัว G เหมือนกัน คันนี้เป็นแบบ หลังคาแคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งนะ คันนี้ 659,000 นะกท916 นะครับ ส่วนอีกคันนึงแซมไม่ได้เปิดฝากระโปรงไว้เนื่องจากว่าแบตหมด นะครับผม คันนี้เลขไมล์ 74,000 นะครับผม เป็นแบบทรงไม่มีแคลรี่บอยแล้วนะครับ คันนี้ไม่มีแคลรี่บอย นะครับผม มา ดูภายในกันนิดนึง นี่นะครับ คันนี้ 74,407 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ เหมือนกันทั้งหมดนะครับ 3 คันนี้แตกต่างในส่วนของแค่แคลรี่บอยกับไม่มีนะ แชสซีก็สวยงามเหมือนกันนะครับผม นี่นะ คันนี้แซมไม่ได้สตาร์ทรถให้เนื่องจากแบตหมดนะครับผมกทมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าแซมแจ้ง 3731 นะ 74,000 เลขไมล์นะครับ เป็นแบบไม่มีแคลรี่บอยนะครับผม ปี 2018 ขับ 2 2.8G เกียร์ออโต้นะครับผม ลำดับเครื่องก่อน ราคา 669,000 บาทนะครับ แต่ว่าคันนี้กท916 คันนี้ราคา 659,000 บาทนะครับ คันเดียวเลขไมล์ 130,000นะครับผม 3 คันนี้จอดอยู่ที่ลานจอดแสมขาวนะครับผม เครื่องยนต์ 2.8 177 แรงม้านะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรหาแซมเข้ามาได้เลยครับ 086 354 3692 นะครับ 086 354 3692 นะครับผม ก่อนเข้ามาที่แสมขาวรบกวนเตรียมร่มเตรียมหมวก เตรียมแว่นกันแดดให้พร้อมนะครับผม 086 354 3692 นะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนิดนึง ซื้อเงินสดไม่มีบวกแวตไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ขออนุญาตไปแล้ว สวัสดีครับ